สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าโฆษณาต่างๆหนังสือต่างๆ ทุกอย่างถูกเรียกรวมกันว่าสื่อสิ่งพิมพ์ และเจ้าสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยมันคืออะไร วันนี้เราจะมาพาท่านไปหาคำตอบกับคำนี้กันครับ สื่อสิ่งพิมพ์หรือ Print Media หมายถึงสื่อที่ผลิตขึ้นจากกระบวนการทางการพิมพ์ทุกรูปแบบ ที่บรรจุเนื้อหาสาระทั้งทางด้านความรู้ ความบันเทิง โดยจัดพิมพ์ลงบนกระดาษหรือวัสดุอื่นๆ เช่น ผืนผ้า แผ่นพลาสติก เป็นต้น สื่อสิ่งพิมพ์มีด้วยกัน 4 ประเภท ได้แก่ หนังสือพิมพ์ นิตยสาร วารสาร หนังสือเล่ม สื่อสิ่งพิมพ์เฉพาะกิจต่างๆ แล้ววันนี้เราก็มีตัวอย่างมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ ครับและนั่นก็คือตัวอย่างของสื่อสิ่งพิมพ์ที่เราจะมายกให้ท่านผู้ชมได้ชมกันในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเราแนะนำตัวกันก่อนดีกว่า สวัสดีครับ ผมเอิร์ธครับ
แบงค์ครับ
แบงค์ครับ สื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
โอ้ยเห็นแบงค์หน้าตาโง่ๆอย่างนี้แบงค์ก็พอรู้นะสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน4ประเภทประเภทแรก
หนึ่งครับ
หนังสือพิมพ์
หนังสือพิมพ์ครับ
ประเภทที่2 นิตยสารและวารสาร
สองครับ ครับผม
ประเภทที่3
สามครับ
หนังสือเล่ม
หนังสือเล่มนะครับ
และประเภทที่4สิ่งพิมพ์เฉพาะกิจต่างๆใช่
สิ่งพิมพ์เฉพาะกิจนะครับ งั้นแสดงว่าแบงค์ต้องมีความรู้
มีดิคนเป็น
งั้นยกตัวอย่างวารสารมา
ได้จะบอกว่า วารสารเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า journal ดูปากแบงค์นะครับ
Journal
journal ปากแบงค์นะครับ
Journal
วารสารเนี่ยเป็นสิ่งพิมพ์ที่จัดขึ้นโดยองค์การต่างๆแล้วก็หน่วยงานของรัฐและเอกชนไม่ว่าจะสถาบันใดก็ตามเขาจะมีวัตถุประสงค์ในการ
ครับ
พิมพ์ในเนื้อหานั้นๆโดยที่จะมีผู้ซื้อประมาณว่า
อ่า
เป็นคนที่ชอบ
อ่า
ในงานนี้เฉพาะ
อ่าเฉพาะกลุ่ม
เช่น กฎหมายมันจะมีบทความงานวิจัยในนั้นแต่รูปเล่มมันจะไม่น่าอ่านมาก แต่ว่าเนื้อหาเยอะจัด
เนื้อหาเยอะจัดด้วย
ของจริงอ่ะบอกเลย
เอาดิไม่น้อยหน้า
แล้วเอิร์ ธถามแบงค์อ่ะเอิร์ธรู้บ้างเปล่าว่ามีอะไร
แล้วแบงค์มีตัวอย่างให้ดูหรือเปล่าล่ะ
มีดิ
ไหนตัวอย่าง
แบงค์เตรียมมาพา
มา มีตัวอย่างด้วยนะครับ
บอกเลยคนเป็น นี่ก็จะเป็นวารสารที่เกี่ยวกับ การเมืองการปกครองนะครับซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาออกเสียงถูกไหม
อืม
ทฤษฎีกา
กฤษฎีการ
ประมาณนี้แหละคนเป็น
แล้วต่อไปตาเอิร์ธบ้างดีกว่า
แล้วพูดมั่งเลย
งั้นต่อไปเป็นโปสเตอร์โปสเตอร์
ออกเสียงใหม่ดิ
โปสเตอร์
poster
โปสเตอร์
โอเค
อย่างที่เห็นกันทั่วๆไปนะครับโปสเตอร์เนี่ยจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ที่เน้นในเรื่องของสีสัน มีข้อความอยู่แค่นิดเดียวไม่มากเป็นจำนวนหนึ่งทำให้ผู้อ่านเนี่ยเกิดความเข้าใจได้อย่างง่ายดายสะดวกรวดเร็วประหยัดเวลาสำหรับผู้อ่านนะครับ แล้วมีข้อเสียหลักๆอยู่อย่างหนึ่ง โปสเตอร์เนี่ยอย่างเป็นที่เรารู้กันก็คือเป็นแบบอ่านใช่ไหมฮะจะมีปัญหาเกี่ยวกับผู้ที่ไม่สามารถอ่านออกเขียนได้นั่นเป็นข้อเสียที่ค่อนข้างแบบสื่อทุกสื่อเนาะถ้าเป็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่คือแบบถ้าอ่านออกเขียนไม่ได้ก็จะไม่สามารถรับสื่อได้
อ๋อ
แต่ว่าโปสเตอร์เนี่ยดีอย่างหนึ่งคือมีความน่าสนใจสามารถดึงดูดชักจูงให้ผู้อ่านเนี่ยเกิดความสนใจที่อยากจะเข้าไปอ่าน นี่เป็นประเด็นหลักเลยนี่มีตัวอย่างมาด้วยโปสเตอร์นี่
มีด้วยเหรอ
มีเหมือนกัน
เอามาเขาด้วย
นี่
โอ้โห
อันนี้เป็นโปสเตอร์ไปเรียนต่อที่อเมริกาเลยนะ
ของแบงก์ก็มีข้อดีนะ
มีข้อดียังไง
วารสารเนี่ยข้อดีของมันก็คือเนื้อหาเยอะ
เนื้อหาเยอะ
แน่น
แน่นเน้นทางไหนเน้นทางไหน
เป็นรูปเล่มอ๋อจะเน้นวิชาการมากๆใช่เพราะว่าสื่อจริงๆประเภทเนี้ยเขาจะเน้นวิชาการเลย
เน้นวิชาการเป็นหลัก อ๋อ
และอีกอย่างหนึ่งคือตัววารสารเนี่ย ข้อดีของมันก็คือจะเจาะ จะเจาะกลุ่มของผู้ที่ชอบโดยเฉพาะ คือเราจะไปซื้อที่ไหนไม่ได้เราต้องสั่งซื้อเองอะไรประมาณนี้
ต้องไปที่ของมันเลยเฉพาะไป่เลยเพื่อจะได้มา
ใช ใช่เออได้มีป่ะ
โอ้ของโปสเตอร์นะครับหาดูได้ตามทั่วไปเลยส่วนมากเน้นทางด้านบันเทิงนะครับเป็นกิจกรรมซะส่วนใหญ่ อย่างเช่นมีอีกตัวอย่างหนึ่งครับเป็น photo contest นะครับ เป็นโปสเตอร์ที่เชิญชวนให้ผู้ที่ชอบของการถ่ายรูปนะครับได้มาส่งผลงานประกวดกันชิงรางวัลด้วย ก็จะเน้นไปทางด้านของกิจกรรมนะครับแต่ วารสารเนี่ยจะเป็นทางด้านวิชาการก็อาจจะเป็นคนกลุ่มที่แบบอาจจะมีอายุหน่อยก็ได้แต่อันนี้ก็คือเป็นได้ทุกเพศทุกวัยเลย
อ๋ออย่างเด็กๆมาก็อ่านน่าจะเข้าใจ
ได้เพราะว่าสีสันเนี่ยชวนให้สะดุดตานะครับใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็อยากจะเข้ามาลองอ่านดูว่ามันคืออะไร
อ๋อพูดแต่ข้อดีของตัวเองไม่พูดข้อเสียเลย มีข้อเสียเปล่า
ข้อเสียเหรอ ข้อเสียก็มีครับ เนื่องจากที่โปสเตอร์เนี่ยคือสื่อที่เน้นสีสันแล้วก็ความโดดเด่นนะครับ ถ้าเกิดขาดไปเนี่ยแน่นอนว่าไม่มีใครอยากอ่าน นั่นก็คือข้อเสียหลักอย่างหนึ่งของโปสเตอร์
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งโปสเตอร์เนี่ยเป็นหนึ่งแผ่นกระดาษที่ มีความจำกัดนะครับ ก็แค่กระดาษแผ่นหนึ่งเนี่ยก็คือการจะจัดวางหรือจัดเรียงข้อความอะไรเนี่ยก็ต้องคิดให้ดีก่อนออกแบบให้มันดีนะครับ ไม่งั้นก็คงยังไม่มีใครให้ความสนใจครับผม
ใช่ถ้าไปแปะไว้ตรงทางเดินอะไรอย่างงี้ถ้าเกิดมันไม่น่าสนใจแล้วก็
ใช่
หยิบมา
สถานที่ที่
ปาหัวหมาทิ้งอะไรอย่างงี้ได้ใช่ป่ะ
แปะ โอ้ยปาหัวคุณดิ
อ๋อ
ยังไงก็ผมว่าโปสเตอร์เนี่ยมันต้องดีกว่าวารสารแน่
อืมจะว่าไปจะว่าเขามีข้อเสียของผมก็มีข้อเสียวารสารน่ะ
ๆมียังไงบ้างครับวารสาร
วารสารข้อเสียของมันก็คือ บางครั้งเนี่ยเขาจัดพิมพ์มาไม่ตรงวัตถุประสงค์แล้วก็
อ๋อ
งบประมาณขององค์กรต่างๆเนี่ยมันมีน้อยแล้วบางทีผู้บริหารเนี่ยเขาไม่ได้ชอบสิ่งที่เรา เขียนไปไงแล้ว
อ๋อ
ในการพิมพ์แต่ละครั้งเนี่ยมันใช้เงินมากเขาก็เลยจะ ไม่ค่อยสนใจเรามากก็ถึงแบบนานๆทีจะมีไง3-4 เดือนมีครั้งอะไรอย่างเงี้ยื
อ มถ้างั้นผมว่าผมมีคำถามหนึ่งคำถาม
ว่า
อย่างของแบงค์เป็นวารสารเนี่ยของเอิร์ธเป็น โปสเตอร์เนี่ยเราจะสามารถทำยังไงให้มันไปใช้ในทางการเกษตรได้
อ๋อของแบงค์เลยวารสาร อย่างเราอย่าง บ้านแบงค์เนี่ยมีเนื้อที่1,858 ไร่
โอ้โหคุณรวยมาก
อย่าถามอย่าถามอีกนะพูดได้ครั้งเดียว
โอเค
เนื้อที่ประมาณเนี้ยแบงค์อยากปลูกมะนาวเพราะว่าช่วงนี้เห็นว่ามะนาวมันขาดใช่ปะล่ะ
มะนาวขาด
แบงค์ก็อยากหาความรู้เรื่องมะนาวแบงค์ก็คงจะ ไม่เสียค่าเครื่องบินบินไป4-5 พันไปแม่โจ้เพื่อไปฝึกงานใช่
แม่โจ้ขึ้นไปยันแม่โจ้เลยนะฮะ
แบงค์ก็เลย ลอง search หาในเน็ตซิว่ามีเนื้อหาอะไรไหม ก็ไปเจอเราอาจจะเจอวารสารตัวหนึ่งที่
ไอ้คุณเงียบๆหน่อยคุณเงียบๆคุณเงียบๆหน่อยเงียบๆเงียบๆเงียบๆเออ
เบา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  นี่ก็ไม่เกรงใจเลย พูดถึงไหนแล้ว พูดถึงมีเนื้อที่
ไปแม่ มีหน้าที่ไปแม่โจ้ด้วย
เนี่ยเราแบงก์ก็ไปหาวารสารมาเล่มหนึ่งซึ่งเขาก็จะมีบทความบทวิจัยใน ของเขาว่าที่ประมาณว่าเราจะปลูกยังไง เรามีเนื้อที่แค่นี้เราจะปลูกต้นมะนาวแค่ไหนใช้งบประมาณเท่าไหร่เพื่อจัดสรรเนื้อที่ของเราให้เพียงพอนี่คือ
อ่า อ่า อ่า
การที่เราไปส่งเสริมการเกษตรได้
ใช้วารสารในการส่งเสริมเกษตรแต่ของเอิร์ธก็ได้เหมือนกันนะครับเป็นโปสเตอร์เนี่ยก็คือจะเชิญชวนยกตัวอย่างให้ง่ายๆเลยเกษตรแฟร์งานเกษตรแฟร์แล้วก็จะทำโปสเตอร์เนี่ยแปะประกาศบอกว่าวันนี้เดือนนี้เราจะมีงานเกษตรแฟร์เชิญชวนให้แขกทุกท่านเนี่ยได้มาเยี่ยมชมงาน
ได้ อ๋ออย่างของเอิร์ธมันแปะตรงไหนก็ได้ใช่ไหมป้ายรถเมล์เอ่ยร้านอาหาร
ได้เหมือนกัน
หน้าห้องน้ำ
หน้าห้องน้ำไม่แปะทำไมล่ะ
อ๋อแบบอาจจะเข้าไปเข้าห้องน้ำแล้วเฮ้ยเจอพอดีเออ
อ๋อ ทำธุระอยู่อะไรอย่างนี้จะได้แบบอ่านไปด้วยอ๋อไม่เสียเวลาเอาก็ได้ครับ
อ่าน พอดีใช่
แล้วทั้งหมดเนี่ยครับก็คือ ข้อแตกต่างแล้วก็ข้อดีข้อด้อยของวารสารแล้วก็โปสเตอร์ที่เราจะนำมาให้ท่านผู้ชมได้ทำความเข้าใจในวันนี้นะครับ
ใช่
ครับแบงค์มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมไหมฮะ
อยากจะบอกว่า วารสารมันไม่ได้น่าเบื่ออย่างที่คิดถ้าเราสนใจมัน นะจ๊ะ
นะจ๊ะนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ครับเอ๊
เหี้ยแท้
3, 2, 1, go!